พระองค์ทรงบอกไว้ว่า <coughs> สัตว์เราใด ทำเดรัจฉานวิชาอยู่เดรัจฉานวิชาเนี่ยเดี๋ยวโยมต้องมาดูจากเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชา เป็นวิชาของเดรัจฉานไม่ใช่วิชาของ อริยะที่ควรทำ พระองค์ทรงบอก อริยะสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทำเดรัจฉานวิชา โยมต้องรู้ก่อนเลย ศาสนาพุทธของพระองค์ ถ้าโยมเคยศึกษาประวัติ โยมจะไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้ามานั่งเข้าทรง โอ้พระองค์ทรงเป็นไอ้นี่ด่างพระเทพตรงนู้นตรงนี้มาไม่มี เราจะไม่เคยเห็นสงฆ์สาวกในสมัยก่อนมาบูชาเจ้าเข้าทรง แต่สมัยนี้ ทำไมถึงมี พระองค์ทรงบอกว่า เมื่อ เวลาผ่านไปเนี่ย เวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ศาสนาจะค่อยๆหายไปจากเรา ความเสื่อมไม่ได้เกิดจากศาสนามันหายไปแต่เพราะ ภิกษุไม่ศึกษาคำสอนของพระองค์ ภิกษุไม่ศึกษาคำสอนของไปศึกษาคำสอนใหม่ๆ ทำไมพระถึง <coughs> ต้องคงเจ้าต้องดูดวง โยมว่าทำไม เพราะ เมื่อพระทรงเจ้าคนอยากไปหา คนไปหาก็ต้องมีของไปถวายมีเงินไปให้ พระได้เงิน เมื่อพระดูดวงพระอะไรคนพระที่เขาศึกษาวิชาเหล่านี้เขาทำสิ่งเหล่านี้เพราะเขาต้องการอะไรต้องการเงิน แต่พระเจ้าสอนให้พระ ต้องการเงินไหมไม่ใช่ พระต้องสอนในสิ่งที่พระองค์ทรงสอนสอนหนทางหลุดพ้น สอนหนทางที่ถูกโยมอยากได้สิ่งที่ดีมันมีทางที่ถูกอยู่ โยมจะไปบนบานศาลกล่าวไม่มันไม่ได้ผล เพราะอะไรพระเจ้าบอก เดรัจฉานวิชาวิชาของพวกเดรัจฉานนี้มีอะไรบ้าง อ้างอิงมาจากพุทธวจนะคำสอนของพระเจ้าที่ออกจากพระโอษฐ์สมัยนี้ถ้าโยมมีโทรศัพท์โยมเปิดเข้าไปได้โยมพิมพ์คำว่าเดรัจฉานวิชาแล้วก็พุทธวจนะมันจะมีขึ้นมาให้อ่าน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชา วิชาที่ไม่ประเสริฐห้ามทำ ยกตัวอย่างมีให้ฟังเล็กๆน้อยๆในสมัยปัจจุบันมีอะไรบ้างที่พระเจ้าบอกเป็นเดรัจฉาน พระเจ้าบอกการทำพิธี บวงสรวง เทวดาบูชาราหูบนบานศาลกล่าวคนที่ชอบเอาของไปบนเนี่ยพวกเนี้ยบนบานศาลกล่าวทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่เราชอบทำในปัจจุบัน ดูหมอดูดวงดูโชคดีดูโชคร้ายดูฤกษ์ยามพิธีกรรมต่างๆที่เราทำในปัจจุบันพระเจ้าบอก นี่คือเดรัจฉานวิชา อริยสาวกลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจริงๆแล้วไม่ทำ
ค่ะ
ทำแล้วไม่เป็นประโยชน์
ค่ะ
โยมลองไปดูหรือโยมไปลองก็ได้ถ้าโยมไปอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ก็ไม่นะไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดีพระพุทธเจ้าบอกน้ำมนต์ก็ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์คงสอน
ค่ะ
ศาสนาพุทธในสมัยก่อนไม่มีน้ำมนต์
ค่ะ
สมัยนี้ทำขึ้นเอง
ค่ะ
มนต์มนต์มาจากคำว่ามันตะมันตาเป็นของพราหมณ์น้ำมนต์มันเป็นของศาสนาพราหมณ์
ค่ะ
แต่เราเอามาใช้เป็นสิ่งที่ผิดเป็นเดรัจฉาน คนเชื่อว่าน้ำมนต์พระพรหมให้แล้วจะโชคดีมีความสุขไล่สิ่งไม่ดี โยมลองไปพรมดิ พรมสักสิบวันร้อยวันพรมสักเก้าวัดสิบวัด
ค่ะ
แล้วถ้าโยมอยู่เฉยๆชีวิตจะดีไหม
อืม
โยมไม่ทำงานไม่อะไรเงินก็ไม่มาไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันไม่ช่วย
ค่ะ
ไม่ช่วยสิ่งที่จะช่วยโยมถ้าโยมสมปรารถนาอยากสมปรารถนาข้อแรกโยมต้องมีศรัทธาที่ถูกก่อน
ค่ะ
ถ้าโยมมีศรัทธาที่ถูกปุ๊บอันนี้โยมเริ่มต้นมาในทางที่ถูกแล้วนี่คือข้อแรก
ค่ะ
ข้อที่สองคืออะไร พระพุทธเจ้าบอกให้เรามีศีล ศีลนี้สำคัญชะไหนศีลนี้สำคัญแบบที่ว่า พระองค์ทรงบอกเองถ้าเรารักษาศีลได้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ศีลเลนะสุขติงยันติศีลเป็นเหตุปัจจัยให้มีความสุข ศีลเลนะโภคสัมปทาศีลเป็นเหตุปัจจัยให้มีทรัพย์สมบัติมาก ศีลเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยและศีลยังเป็นเหตุปัจจัยให้เราถึงนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นศีลเนี่ย นี่แหละคือเหตุให้เราได้ทรัพย์ให้มีความสุข เราเกิดมาพระเจ้าบอก ทำไมเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราทำอะไรไว้ ทำไมบางคนเกิดเป็นคนจน บางคนเกิดเป็นคนรวยบางคนเกิดเป็นเศรษฐีเป็นกษัตริย์ อะไร คือความต่างของตรงนี้อะไรทำให้เราเกิดมาในที่ตรงนั้น เรารู้ไหมเราไม่รู้แต่พระเจ้ารู้
ค่ะ
พระเจ้าบอกถ้า รักษาศีลน้อย ให้ทานน้อยรักษาศีลน้อยคือไม่ค่อยรักษาศีล
ค่ะ
ให้ทานน้อยในที่นี้ไม่ใช่ว่าให้ทานสิบบาทยี่สิบบาทเรียกว่าน้อยไม่ใช่ให้ทานน้อยคือไม่ค่อยให้ทาน ไม่ค่อยทำบุญ
อ๋อค่ะค่ะ
นี่จะเรียกว่าให้ทานน้อย
ค่ะ
เมื่อรักษาศีลน้อยให้ทานน้อยพระเจ้าบอกถ้า เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ คือภพหน้าเราไปเกิดเป็นมนุษย์ เราจะเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลต่ำตระกูลต่ำในที่นี้คือตระกูลที่ขัดสนยากจน
อืม
เหตุของคนที่เกิดมาในตระกูลที่ขัดสนยากจนเพราะชาติที่แล้วไม่ค่อยรักษาศีลไม่ค่อยให้ทาน
อืมค่ะ
เขาเลยเกิดเป็นคนจน
ค่ะ
คนที่ขัดสน
ค่ะ
คนที่เกิดเป็นคนรวยเพราะเขาทำอะไรพระเจ้าบอกถ้าเขารักษาศีลพอประมาณ ให้ทานพอประมาณก็คือรักษาศีล มากกว่าพวกแรกขึ้นมาหน่อยพยายามรักษาแต่ก็ยังมีผิดอยู่มีอะไรอยู่แต่พยายามรักษาไว้
ค่ะ
แล้วก็พยายามให้ทานมีเวลาว่างไปให้ทานหรือว่ามีเวลาว่างหาเวลาไปใส่บาตรบ่อยๆอ่าวันไหนไม่ว่างไม่เป็นไรแต่พยายามให้อันนี้เรียกว่ารักษาศีลพอประมาณให้ทานพอประมาณ
ค่ะ ค่ะ
คนเหล่านี้พระเจ้าบอกถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เขาจะเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลสูง
ค่ะ
ตระกูลสูงในที่นี้คืออาจจะเกิดเป็นเศรษฐีเป็นคนรวยก็ว่ากันไป นี่คือผลของการรักษาศีลเห็นไหมทีนี้มากขึ้นกว่านั้นไปอีกถ้าบางคนรักษาศีลมากเลยโอ้ไปบ่อยรักษาศีลบ่อยๆเลยให้ทานบ่อยๆเลยทำบ่อยๆพระเจ้าบอกนี่พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดา
ค่ะ ค่ะ
อ่าเห็นไหมเราเลือกได้แล้วถ้าเราอยากไปเกิดเป็นเทวดาทำยังไง
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยากเกิดดีกว่านั้นนะ คนบางคนรักษาศีลไม่ขาดเลย
ค่ะ
ไม่ยอมผิดพลาด แม้จะมีคนมาชวนแม้จะแลกด้วยชีวิตเขาจะไม่ยอมผิดจากศีล
ค่ะ
ให้ทานเป็นนิจให้ทานไม่ขาด พวกนี้ไปเกิดเป็นราชาของเทวดาทั้งหลายเป็นไปพระอินทร์บ้างไปเป็นอะไรต่างๆบ้างราชาของเทวดาในสวรรค์ชั้นนั้นๆนี่คือพวกที่รักษาศีลไม่ด่างพร้อยไม่ขาดไม่บกพร่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ต้องมีศีลให้ดีด้วยถ้าเราอยากได้สิ่งที่ปรารถนาในปัจจุบัน
ค่ะ
อยากได้โชคได้ลาภ
ค่ะ
ลองรักษาศีลให้ดีแล้วก็มีศรัทธาให้ถูก
ค่ะ
นี่คือสองข้อแล้วข้อที่สามมีอะไร พุทธเจ้าบอกมีสุตตะ สุตตะแปลว่าการฟังการได้ยินได้ฟังคำสอนของพระองค์และจำไว้ เราต้องเคยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่บทใดบทหนึ่งแล้วจำไว้ไต่ตองไว้คิดพิจารณาอยู่เสมอ ในธรรมะบทนั้นๆนี่จะเรียกว่ามีสุตตะ สามคือมีจาไอ้สี่คือมีจาคะ จาคะคือการให้ทาน แต่การให้ทาน ต้องวางจิตถูกต้อง วางจิตถูกต้องด้วย การให้ทาน ผลอะไรของที่เราจะได้จากการให้ทาน พระเจ้าทรงบอกว่าถ้าเราให้ทานเนี่ยสิ่งของเหมือนกันนะ แต่เราให้ทานแล้วเราหวังผลคือเราให้แล้วเราคิดว่าอยากได้ไอ้นั่นอยากได้ไอ้นี่ พระเจ้าบอกถ้าให้ทานแล้วหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าตายไปแล้วจะได้รับผลของทานนี้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวดาเขาจะได้อยู่แค่เทวดาสวรรค์ชั้นแรก สวรรค์ชั้นแรกก็มีอายุแค่ห้าสิบปีทิพย์อายุน้อยอายุสั้น
ค่ะ
ห้าสิบปีทิพย์ก็ คูณร้อยเข้าไปเห็นไหมไอ้คูณห้าร้อยประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปีอายุแค่นั้นนี่คือเทวดาสวรรค์ชั้นแรก
ค่ะ
แต่ถ้าเราให้ทานแต่เราไม่ได้คิดแบบนี้ไม่หวังผลในทานพระองค์บอกไม่มีจิตผูกพันในผล ไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าตายไปแล้วเขาเราจะได้ผลของทานนี้ไม่คิดสิ่งเหล่านี้แต่ให้ทานเพราะคิดว่าทานคือความดี ให้แล้ววางจิตแบบนี้คิดแบบนี้พระเจ้าบอกคนคนนี้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สอง ชั้นดาวดึงส์มีอายุร้อยปีทิพย์ห้าแสนปีมนุษย์
ค่ะ อ๋อ
มากกว่าเท่าตัว
ค่ะ
แค่วางจิตถูกต้อง
ค่ะ
สูงขึ้นไปขึ้นไปอยู่ที่การวางจิตนะ ไม่คิดว่าเป็นความดีคิดทำตามประเพณีเชื่อปู่ย่าตายายคิดว่าเป็นความปลื้มใจปิติใจสุขใจมันจะสูงขึ้นไป จนถึงสวรรค์ชั้นที่หก
ค่ะ
นะแต่ยังไม่ใช่ที่สุด พระเจ้าบอกการให้ทานเนี่ย แล้วได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ด้วยเนี่ยจะต้องไปเกิดเป็นพรหม ในในพรหมชั้นแรก แล้วจะได้บรรลุธรรมบนนั้นการให้ทานแบบไหนถึงจะได้ไปเกิดเหนือจากสวรรค์ทั้งหกชั้นขึ้นไปพระเจ้าบอก ให้ทานโดยมีจิตละความตนีหรือเรียกว่าจาคะ ให้ทานโดยละความตนีเป็นแบบไหนพระเจ้าบอกให้แล้วไม่หวังผลไม่คิดอะไรเลยให้เพื่อความ ปลื้มใจปิติใจความสุขก็ไม่ใช่ ให้เพราะเราอยากจะขัดเกลากิเลสตนเอง ละความตนีตนีคือความหวงเรามีของทรัพย์สมบัติมีสิ่งที่หวงเนี่ยเราจะให้คนอื่นก็ให้ยาก
ค่ะ
คนที่จะให้แบบนี้ได้ก็ต้องให้สิ่งที่ชอบให้สิ่งที่รักสละขาดให้แล้วไม่หวังผลไม่ติดตามผลในภายหลังคือ ให้ไปเพราะอยากจะขัดเกลาตนเองขัดเกลากิเลสความโลภของตน อาจารย์คะแบบนี้เรียกว่าการละความตนี สิ่งเหล่านี้แหละ เรียกว่าจาคะถ้าเราให้ทานแบบนี้ถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาเราจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นพรหม แล้วเราจะได้บรรลุธรรมบนนั้น มีโอกาสบรรลุนิพพานได้นี่คือแค่ให้ทานก็มีโอกาสนิพพาน แต่เราต้องรู้ก่อนพระเจ้าสอนอะไรเราไม่เคยได้ยินได้ฟังหรอกแต่นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงสอน นี่คือข้อที่สามก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคืออะไร สมาธิ โยมทำสมาธิกันบ้างไหมโยมทำแบบไหนสมาธิ สมาธิให้เกิดปัญญา มีสมาธิให้เกิดปัญญาพระเจ้าบอกทำสมาธิทำยังไง ให้เรานั่งหลังตรงดำรงสติหรือจะนอนก็ได้สมาธิทำได้สี่แบบนอนก็ได้เดินก็ได้ยืนก็ได้นั่งก็ได้ ทำยังไงพระเจ้าบอกให้สูดลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกจิตรู้อยู่กับลม เอามาผูกอยู่กับตรงนี้ถ้าจิตหลุดไปคิดเรื่องอื่นแสดงว่าจิตหลุดไปเมื่อรู้ตัวเอามาอยู่กับลม เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจิตจะสงบความคิดจะหายไปความสุขจะเกิดขึ้นมาสุขจากการทำ สมาธิความปีติจากการทำสมาธิจะเกิดขึ้นจิตสงบ นี่เมื่อเราเข้าสู่ความสงบตรงนี้แล้วเนี่ย พระเจ้าบอกเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิกุศลความดีทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่จิตใจของบุคคลนั้นเราได้กุศลใหญ่ กุศลอันมากเราสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาสักร้อยหลังยังไม่เท่ากับการทำสมาธิให้จิตสงบแม้เพียงครั้งเดียว เมื่อทำอย่างนี้เหตุห้าประการนี้อยู่ถ้าเราทำได้ทั้งหมดครบถ้วนพระเจ้าทรงตรัสเองว่าเราปรารถนาสิ่งใดในโลกเราจะได้สมปรารถนาในสิ่งนั้นๆแต่ ถ้าเราทำไม่ได้ทั้งหมดล่ะแต่เราอยากได้ไวๆ แต่ไม่ได้ในทันทีก็ยังมีอยู่อีกเล็กน้อย
ค่ะ
พระองค์ทรงบอก เราประสบสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจไม่น่าหวังเพราะกรรมใช่ไหม
ค่ะ
เราจะแก้กรรมไม่ดีเป็นกรรมดีได้ยังไง พระองค์ทรงสอนวิธีแก้กรรมไว้ด้วย
ค่ะ
วิธีแก้กรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้เหมือนเราไปถ้าเราไปที่วัดเขาอาจจะบอกว่าให้เราทำสังฆทานเก้าวัดสิบวัดทำนู่นทำนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อแก้กรรมพระองค์บอกไม่ใช่ไม่ได้ผล
ค่ะ
นะ การจะแก้กรรมเราต้องรู้ว่ากรรมมันเป็นยังไงวิธีส่งผลของกรรมเป็นยังไงพระเจ้าบอกกรรมส่งผลได้ทีละอย่างนะถ้ากรรมดีให้ผล เราจะไม่ได้กรรมไม่ดี
ค่ะ
เราจะดูตอนไหนเราทุกข์ความสุขจะไม่มาตอนไหนเราสุขความทุกข์จะไม่มี
ค่ะ
กรรมส่งผลได้ทีละอย่าง
ค่ะ
พระเจ้าบอกถ้าจะให้กรรมไม่ดีหมดไปต้องทำให้กรรมดีแทนที่ อะไรที่ทำให้กรรมดีแทนที่ได้พระองค์ทรงบอกว่าการทำสมาธินี่แหละจะทำให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันแทนที่กรรมไม่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้กรรมให้เราทำสมาธิ ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีไวๆให้เราทำสมาธิมากๆเราสังเกตดูถ้าเราทำสมาธิมากๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราจะมีลางสังหรณ์เนี่ยมันจะแม่นคนทำสมาธิบ่อยๆคิดอะไรก็จะ
ค่ะ
ได้อย่างที่คิดไว
ค่ะ
บางทีรู้สึกอะไรก็จะเป็นไปตามนั้นเพราะการทำสมาธิมันทำให้เราได้ผลดีไวในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภที่โยมอยากรู้มาในเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะกรรม
ค่ะ
เป็นกรรมให้ผล โยมเห็นคนเขาซื้อหวยได้เลขมาจากตรงนู้นตรงนี้ เขาเอาไปซื้อบางทีก็ไม่ถูกเพราะอะไรกรรมเขาไม่ให้ผล
อืม
แต่บางทีกรรมได้ผลเนี่ยบางคน กรรมดีส่งผลอยู่มีโชคอยู่
ค่ะ
เขาแค่เดินไปดูปฏิทินเอาเห็นตัวเลขมันมีตัวเลขเขียนอยู่ตามเดือนแค่ซื้อตามเลขเขาถูกแล้ว
ค่ะ
เพราะความดีเขาส่งผลเพราะฉะนั้นโชคดีโชคไม่ดีอยู่ที่กรรม
ค่ะ ค่ะ
โยมอยากได้ความดีโยมแค่ทำให้กรรมดีมาส่งผลให้ได้
ค่ะ
โยมทำสมาธิบ่อยๆมันจะได้สิ่งที่ปรารถนาเอง
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกที่ว่าให้เลขแล้วจะถูกตลอด
ค่ะ
ถ้าอาตมาหรือว่าพระที่ไหนหรือว่าใครก็แล้วแต่ให้เลขแล้วถูกตลอดนะ ทำไมเขาไม่ซื้อเองอะโยม
ค่ะ
อ่าทำไมเขาไม่ซื้อไปเลยโอ้งวดนี้ซื้อมาถูกสักสิบล้านเอามาแจกคนไม่ดีกว่า
ค่ะ
ทำไมเขาต้องให้เอาเลขเราไปส่งไปเสี่ยงเอง
ค่ะ
อ่าไปไปเสี่ยงเอง โยมถูกก็ดีไปแต่โยมไม่ถูกใครเสียเงินก็เราเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกมันเป็นแค่การเสี่ยงดวงห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าโยมอยากได้สิ่งที่ดีโยมต้องทำเอาเอง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็พอสมควรนะแก่เวลาขอให้มีความสุขเจริญพร
ค่ะ ค่ะ สาธุ
อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่า น้องชายเขาเขาเป็นผู้หญิงนะคนซื้อน้องชายเขาบอกเดี๋ยวไม่มีหวยออกมาไม่ถูกไม่มีตังค์จ่ายทำยังไง
ค่ะ
เขาก็เลยหนักใจซื้อไปแล้วด้วยนะเขาก็ไป
ค่ะหมื่นหมื่นคูณหมื่นนี่นะคะ
อ่าเขาไปบอกเจ้ามือว่า ไม่เอาแล้วหมื่นคูณหมื่นซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยพอ
ค่ะ
พอมันออกมาสามตัวตรงๆงวดนั้นเขาได้มานะแต่เขาเสียดายเขาไปด่าน้องเขาใหญ่เลยถ้าน้องเขาไม่ทักเขาได้เป็นล้านแล้ว
ฮะ ค่ะแล้วแล้ว
อ่านี่เขาก็เมื่อเช้าเขาก็ทำบุญกันมาทำบุญกันพอเขามาเราไม่ได้บอกเขาได้ของเขาเองไงแล้วเขาก็จะไปพูดว่าพระให้บ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือบางทีเขาก็เห็นตรงนู้นคนนี้เขาก็คนชอบหวยเขาจะตีของเขาเองไอ้นั่นก็เป็นเลขไอ้นี่ก็เป็นเลข
ค่ะ
บางทีพระนั่งพูดนั่งเทศนาหน่อยเขาก็บอกว่าพระโอ้นี่บอกเลขนั้นเลขนี้เขาคิดของเขาเอง
ค่ะแล้วแล้วงวดที่เขาถูกสามตัวตรงคือเลขอะไรคะอาจารย์
ทำอุ้ยนานปีที่แล้วนุ่นไม่ใช่ปีนี้นานจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะเอาเอา
อ่า
เอาถูกไวๆเนี่ยที่เขาว่าถูกล่างถูกบนเนี่ยอาจารย์
ก็สมบูรณ์ก็ไอ้สามแปดนี่ออกตั้งหลายงวดแล้ว
อ๋อสามแปดนะที่เขาอ๋อค่ะ
อ่า สามแปดแปดสามนู่นนี่นั่นออกมาตั้งหลายงวดแล้ว
ค่ะ
เออ เออ
ค่ะอาจารย์ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร